สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวิชุดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Feeling and Emotion ก็คืออารมณ์และความรู้สึกนะคะ จุดประสงค์การเรียน นักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกได้ถูกต้อง ข้อที่สอง นักเรียนสามารถเขียนและสะกดนิ้วมือคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกได้ถูกต้องนะคะ Feeling and emotion ความรู้สึกและอารมณ์ กังวล เหนื่อย ประหม่า ตื่นเต้น ง่วง โง่ เศร้า ประหลาดใจ ภาคภูมิใจ ร้อน หนาว วิตกกังวล กลัว หิว เสียใจ น่าเบื่อ กลัว โกรธ สับสน งง บ้า มีความสุข ขอบคุณค่ะ